สวัสดีครับบรรดาแฟนคลับน้องยูกิที่รักทุกท่าน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ น้องยูกิและชาวคณะทำการแสดงอยู่ที่ร้านปอปลาตากลม อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ใกล้ๆก็มาให้กำลังใจกันได้เหมือนเดิมนะครับผม จบงานเมื่อคืนน้องก็ออกมาโพสต์ส่งงาน อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ขอบคุณคณะผู้จัดผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านทุกคนที่ให้โอกาสยูกิไหทองคำ และพี่ๆทีมงานยูกิแบรนด์ดนตรีสดแดนเซอร์สวยมาทำการแสดงให้ความสนุกสนานในค่ำคืนที่ผ่านมา ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากทุกๆคนด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป ลงชื่อยูกิเพ็ญผกา สวนรถไฟ มีบัตรทานข้าวแล้วก็บัตรไลฟ์สด ติดต่อได้ที่หน้าแฟนเพจยูกิไหทองคำนะครับ วันนี้น้องยูกิไปที่อำเภอปลวกแดงนะครับ เมืองนี้ก็มีอุตสาหกรรมก้าวหน้า อ่างใหญ่อู่น้ำ หวานฉ่ำสับปะรด งามงดประเพณีพันดียางพาราศรัทธาหลวงพ่อโพ ถ้าพูดถึงจังหวัดระยองเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ ด้านหนึ่งติดกับชายทะเลอ่าวไทย เป็นจังหวัดที่มีรายได้ของประชากรต่อหัวสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ และก็มีผลผลิตโดยรวมของจังหวัดนี้ เป็นอันดับสองของประเทศ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากมาย และเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก เที่ยวและเกษตรกรรม แหมมีครบเลยนะครับ อยู่ที่จังหวัดระยอง ถ้าใครผ่านไปแถวนั้นก็อย่าลืมแวะเที่ยวแวะชมกันนะครับ ระยองนี้มีกี่อำเภอครับ มีแปดอำเภอ มีอำเภอเมืองระยอง อำเภอบ้านฉาง อำเภอแกลง อำเภอเมืองจันทร์ อำเภอบ้านค่าย อำเภอปลวกแดง อำเภอเขาชะเมา และนิคมอำเภอพัฒนา นั่นคือเรื่องราวจากจังหวัดระยอง อำเภอปลวกแดง ซึ่งในคืนนี้น้องยูกิจะไปทำการแสดงที่นั่นนะครับ วันนี้บอกว่าใจคนไม่มีอะไรแน่นอน ยิ่งคาดหวังก็ยิ่งผิดหวังมาก เวลาไม่ได้ทำให้ใจใครมั่นคงขึ้น แต่เวลาช่วยทำให้เรามองเห็นใจคน ยิ่งอยู่กันไปนานๆนะครับ เราก็จะได้เห็นน้ำจิตน้ำใจ คือเห็นใจคนมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง นั่นคือเรื่องของเวลา วันเวลาผ่านไปจนอายุป่านนี้แล้ว จงทบทวนเรียนรู้ยอมรับ แล้วก็จะพบว่า เรื่องเลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้นได้ เรื่องที่ดีที่สุดก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน โลกใบนี้ยังมีสิ่งดีๆรออยู่ จริงไหม กำลังใจมีไว้แบ่งปัน ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ